สิคิดอยู่ว่า บ้านเฮามันตั้งแต่อยู่มานี่มัน
ครับ น่าสิ สวัสดีครับ คือยินดีต้อนรับ
มีน้อย เข้าสู่ช่อง อาจจะบ่มีเลย
ลุงจื๋อพาเลาะนะครับ
บางพื้นที่นะครับ วันนี้ถ้าบ่มีก็ถือว่าเป็นการซักซ้อม
เพิ่นก็มา
เป็นการทบทวน
เปิดการอบรม
เนาะครับ ถ้ามีก็แฮ่งดี ก็สิเป็นการเตรียมการไปสำหรับพื้นที่นั้นเนาะครับเนาะ เป็นการซ้อม เป็นการทบทวนซะครับ ลดเผา
พี่น้องเข้าร่วม
ชิงเก็บลด มื้อนี้เว้าถึงชิงเก็บ บัดนี้ลดเผา ลดเผานี่หมายถึงว่าลดการเผาในที่
ใส่เสื้อ
โล่งแจ้ง สีคือกันทุกคนนะครับ เช่น เผาตอซังข้าว เผาขยะ พวกเศษใบไม้ เศษง่าไม้ พวกของขยะแห้งๆ อะ เพราะว่าหยัง พ่อพี่น้องได้ยินข่าวว่าช่วงเมื่อกี้ ช่วงแลงเมื่อกี้อะ PM 2.5 เคยได้ยินข่าวบ่ครับ พ่อพี่น้องฮู้บ่ว่ามันคืออีหยัง PM 2.5 PM 2.5 คือฝุ่นขนาดเล็ก เล็กมาก เล็กจนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า สิมองเห็นมันสิเป็นมัวๆ บางคนก็คิดว่าเป็นหมอก
ครับ เดี๋ยวนี้
เฮ้ย บ้านข่อยคือบรรยากาศดีแท้ มีหมอกลงนำ เพิ่นว่า แต่มันบ่แม่น มันคือฝุ่น PM 2.5 ถามว่าฝุ่น PM 2.5 โทษแบบใดนะครับ PM 2.5 นี่ถ้าสูดดมเข้าไปเลิกๆ เอ้ย โทษ สูดดมเข้าไปหลายๆ เนี่ย ฝุ่นตัวนี้มันสิเข้าไปปอด เข้าไปอยู่ในเส้นเลือด มันสิไปขัดขวางการรับออกซิเจนของเม็ดเลือดแดงของฮีโมโกลบินนะครับ รับเข้าไปหลายๆ นี่บางคนอาจสิหมดสติเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้คืออันตรายของมัน บางคนอาจสิ เฮาอาจสิบ่ทันฮู้คักเนาะ PM 2.5 นี่เกิดจากอะไรบ้าง หนึ่งละ การเผาในที่โล่งแจ้ง เช่น การเผาขยะ การเผาตอซังข้าว โดยเฉพาะบ้านเฮาในการเผานาเนี่ยเนาะ ผมขับนั่งรถมาเนี่ยผมยังพ้ออยู่เลยแถวบ้านเฮานะครับ สอง การจราจร หม่องใดการจราจรแม่นแท้กรุงเทพฯ เห็นบ่กรุงเทพฯ การจราจรหลายๆ การจราจรติดขัด สาม การเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง รถเก่าๆ ควันดำๆ เห็นบ่ รถเก่าๆ ควันดำๆ นั่นก็แม่นคือกัน สี่ สถานประกอบการ สถานประกอบการ เช่น โรงปูนเนาะ โรงปูนพวกนี้ โรงงานต่างๆ หมู่นี้ อันนี้ก็เฮ็ดให้เกิด PM 2.5 ได้คือกันนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆ ของกิจกรรมของโครงการนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่มามื้อนี้ที่ว่าพ่อแม่พี่น้องลงทะเบียนนี่ น้องเพิ่นขอบัตรประจำตัวไปอะนะครับ เพิ่นจะสมัคร เป็นเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ให้พ่อแม่พี่น้องนำนะครับผม พ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่ทันฮู้ว่า เอ๊ะ อาสาสมัครนี่มันคืออีหยังนะครับ อาสาสมัครนี่จะคล้ายๆ กับ อสม. มีไผเป็น อสม. บ่ครับผม หนึ่งคน สอง สาม สี่
อสม. หลาย
สี่คน คือหน่อยแถบ้าน <laughs> มันสิคล้ายๆ กับ อสม. อสม. อาสาสมัครสาธารณสุข สิเฮ็ดงานทางด้านสุขภาพ แต่ว่า ทสม. อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านเนี่ย จะเฮ็ดงานทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ดูแลทางด้านสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน แต่ว่า อสม. อาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยสิดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนะ มันสิต่างกันอยู่ สุขภาพกับหมู่บ้าน เอ้ย โทษ สุขภาพกับสิ่งแวดล้อม แต่ว่าถามว่างานของอาสาสมัครสองประเภทนี้ เกี่ยวเนื่อง สืบเนื่อง มีผลต่อเนื่องกันบ่ มีนะครับผม ถ้าสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยบ่ดี มีขยะ มีอากาศเสีย น้ำเสียนะครับ สิส่งผลต่อสุขภาพกับพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านได้คือกัน